สวัสดีครับ โค้ชอิทธิพลรายงานตัว วิเคราะห์ฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 นครกาตาร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูครับวันนี้เป็นฟุตบอล 16 ทีมสุดท้ายสายใดนะครับจะแข่ง วันนี้วันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม 2565 เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายเข้าไปแล้วนะครับ 4 ทีม สาย A B C D เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลืออยู่ E F D H นะครับ อีก 4 ทีม รวมเป็น 8 ทีม วันนี้แข่งที่สนามอันจานอฟนะครับ ช่อง 4U รับหน้าเสือถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้เป็นฟุตบอลสาย E นะครับ ญี่ปุ่นเข้ามาเป็นที่ 1 ของสายนะครับ สร้างประวัติศาสตร์ทำให้โลกต้องจารึกนะครับ นัดแรกชนะเยอรมัน แล้วก็มาชนะสเปนครับ แต่ไปพลาดท่าแพ้คอสตาริกา แต่ก็สามารถเข้าเป็นที่ 1 ได้ ที่ 1 สาย E นะครับ จะไปพบกับที่ 2 สาย F ที่ 2 สาย F ก็เป็นโครเอเชียนะครับ โดยมีโมร็อกโกนี่เข้ามาเป็นที่ 1 คือ 7 คะแนน ตามด้วยโครเอเชีย 5 คะแนน โครเอเชียนี่แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยนะครับ เรามาดูฟอร์มญี่ปุ่นนะครับ ฟอร์มญี่ปุ่นนี่ทัพซามูไรบลูนะครับ ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายผงาดเป็นจ่าฝูงนะครับ ก็ต้องโลกต้องจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไว้ วันนี้ความพร้อมของทีมของนักเตะจะไม่มีโคอิตาคุระนะครับ เซนเตอร์ตัวเก่งที่ถูกติดโทษแบนนะครับ สะสมใบเหลืองครบตามโควต้า จะมีการปรับแนวซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ทาเคอิโร่นะครับ โตยามิสุลงทำหน้าที่แทน ส่วนหน้าที่อื่นๆอยู่ครบนะครับ เกมนี้นะครับฮาจิเมะโมริยาสุกุนซือของทีมก็จะส่งไดจิ คามาดะ ทาเคฟุสะ คุโบะ และก็ไดเซนมาเอดะเป็น3ประสานแดนหน้า ในแผงกองกลางจะมีอาโอะทานากะกับจุนยะอิโตะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับ ส่วนในแนวรับก็จะมีมายะโยชิดะ จะได้จับคู่กับทาเคฮิโร่โตยามิสุนะครับ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ญี่ปุ่นก็จะมีโกคืออูอิชิ กอนดะนะครับ เขาก็ กำลังฟอร์มดีเลยครับมาดูโครเอเชียนะครับ โครเอเชียนี่ ก็ ฟอร์มของเขานี่ ขุนพลตาหมักลุกนะครับอดีต รองแชมป์ใน ครั้งที่แล้วเข้ามาเป็นที่2ของสายนะครับ ผลงานของเขานี่สภาพทีมไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับ รัตโกดาวิดเทนเนอร์ของทีมก็จะยึดนักเตะชุดเดิมเป็นหลัก เพราะเริ่มลงตัวนะครับมีจังหวะจากคนเล่นเข้ากันดีทำความเข้าใจกันไม่ยาก โดยจะมี มาโก้ซิวยาอีวานเปริสิต รวมทั้งอังเดคามาริสเนี่ยเป็น3ตัวที่เด็ดในเกมลุก ส่งแผนมิดฟิลด์ก็จะมีลูก้าโมดิตกับมาเตโอโควาซิต เป็นห้องเครื่องคอยขับเคลื่อนเกมนะครับในแดนกลาง ส่วนแนวรับก็จะมีเดยันลอบเลน กับยอสโกกาดิโอนะครับ ลงทำหน้าที่ โดยจะมีผู้รักษาประตูคือ โดมินิก ดิวาโควิดนะครับ มาดูฟอร์มการเล่นมาดูการวิเคราะห์เกมเลยนะครับ ทั้งคู่นี่ก็ผลงานกำลังยอดเยี่ยมครับเขาเคยเจอกันเมื่อปี 2006 ญี่ปุ่นเสมอโครเอเชีย 0-0 แล้วก็มาย้อนไปอีกคือ 98 นี่ญี่ปุ่นเคยแพ้นะครับ คือตอนนี้ทั้งคู่นี่ กำลังเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของทีมตัวเองโดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่ สามารถล้มยักษ์ใหญ่อย่างเยอรมันและก็สเปนได้ เรียกว่าไม่ธรรมดาตอนนี้ ไม่มีใครกลัวใครแล้วนะครับศักยภาพของทีมไม่ต้องห่วงแล้วครับชั่วโมงนี้สูสีกันมาก เดี๋ยวแล้วก็โครเอเชียนะครับถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวาชุดนี้อาจจะไม่เปรี้ยงป้างจัดจ้านเหมือนกับ ชุดที่แล้วแต่เขานี่เป็นบอลทรง ก็เรียกว่าฉายาก็คือบราซิลแห่งยุโรปแล้วครับบอลเท้าสู่เท้าแม่นยำ ไม่มีการเสียบอลง่ายนะครับ ทรงบอลดีต่อบอลสวยงาม เขาทำเป็นลักษณะเป็นกรุ๊ป อาจจะไม่เปรี้ยงป้างจุดจ้าดผิดกับญี่ปุ่นซึ่งฟอร์มสด วิ่งสู้ฟัดใจสู้วิ่งไม่หยุดไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยขยัน กัดไม่มีปล่อย ฉะนั้นวันนี้โครเอเชียก็ต้องเหนื่อยแล้วครับ ผมฟันธงเลยนะครับคู่นี้นี่ อาจจะทำอะไรกันไม่ได้ อาจจะถึงสู้กันถึงฎีกาคือยิงจุดโทษนะครับผมฟันธงว่าวันนี้จะเสมอกัน 2-2